สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไซตามะนะคะ เราจะพามาชมร้านโอเบนโตไทยในญี่ปุ่นนะคะ ชื่อร้านว่าไทยรักดีนะคะ อยู่ใกล้ๆเอกินี่ไทยฟู้ดรักดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ
ร้านรักดีไซตามะคาวากุจินะครับ อืมเขากล่องกล่องห้าแฮกสามกล่องพันเยนหนึ่งกล่องห้าร้อยเยนสามกล่องพันเยนนะครับ ราคาถูกมาก ตามราคาราคาตามป้ายเลย รถมาตามรอยร้านอาหารไทยราคาถูก
เข้าตรงนี้ เขาจะจ่ายเงินตรงตรงนี้นะคะ หยิบเองจ่ายเอง แล้วก็ทอนทอนเงินเองนะคะ
อันนี้เงินทอน อันนี้เงินทอนนะ
นี่มีส้มตำส้มตำนะคะส้มตำนี่ส้มตำส้มตำวันนี้
โอเค
ยำวุ้นเส้น
โอเค โอเค
อ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ไหนต่อยำวุ้นเส้น
อ่ะยำวุ้นเส้นอ่ะตรงนี้ปอเปี๊ยะทอดนะคะ
เอาเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดทุกกล่องห้าร้อยเยนนะคะ
อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้หมู
ทอดมันหมู
ทอดมันหมูนะคะ ทอดมันหมูไม่ใช่ทอดมันปลา
ทุกอย่างกล่องห้าร้อยเยนหมดเลยนะ
อันนี้ ต้มยำราเมง
อืม
หมูน้ำตก
หมูน้ำตก
ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เส้นหมี่
เส้นหมี่นะคะ อันนี้ข้าวหมกไก่ โอ้ย เหลือแค่นี้เหรอ เมื่อกี้ยังอยู่เต็มเลยอ่ะ
ไม่กี่เต็ม
เออ
ของแสนอร่อย
Garlic chicken ข้าวไม่ใช่ข้าวหมกไก่ garlic chicken ข้าวกระเทียม
อ๋อ
ข้าวกระเทียม ข้าวไข่กระเทียม
อ๋อข้าวไก่กระเทียม เออ อันนี้ข้าวกะเพรา
กะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาว
ไม่ไม่ใช่วิญญาณกะเพรานะ มีกะเพราใส่ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยกะเพราแท้
กะเพราแท้นะคะ
กะเพราแท้
อันนี้คั่วกลิ้งไก่นะคะ คั่วกลิ้งไก่อร่อยอยู่ เผ็ดหน่อยนะคะ เอ็กซ์ตร้าเขาเขียนว่าเผ็ดนะคะ อันนี้
ๆข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มเด็ดอันนี้
น้ำจิ้มเด็ดมาก
จริงต้องเอาสองอย่างผสมกัน
ห้าร้อย ห้าร้อยเยนนะคะ
สองอย่าง
แล้วก็แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานไก่
แกงแดง มัสมั่น
มัสมั่นคาเร
ครับ
รอไออะไรนะ ซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาเวฟได้
อันนี้ลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับ โทรมาสั่งเป็นออเดอร์
นู่น
เยอะเลย เมื่อกี้เยอะกว่านี้นะครับ เนี่ย
เมื่อกี้ถ่ายแล้ว
ลูกค้าซื้อไปเยอะ ลูกค้าซื้อไปเยอะ
สามกล่องเต็มนะคะห้า
ตะเกียบ ตะเกียบหยิบเองได้นะ หยิบเองแล้วก็จ่ายเอง
จ่ายเงินเองแล้วก็
แล้วก็ทอนเงินเอง
ทอนเงินเอง
เออ ร้านเล็กๆ แต่ว่าน่ารักนะคะ
คุ้มคุ้มราคาถูก
ราคาถูกด้วย คือสำหรับคนที่เงินเดือนน้อยอย่างเงี้ยเออมาซื้อทุกวัน
อืม
วันละพันเยนอย่างเงี้ยก็คุ้มอยู่นะเออ
อืม ถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี้ต้องซื้อทุกวัน
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็กินทุกวันได้นะคะอาหารไทยกินได้ไม่เบื่อ
อืม
รสชาติถูกคอคนไทย
ใช่
อืม
ถูกคอคนญี่ปุ่น
ไม่ต้องกินไม่ต้องไปกิน
ถูกปากคนที่ไทย
อาหารญี่ปุ่นก็ได้มาซื้ออาหารไทยกินทุกวัน นี่บะหมี่หมูแดง
น่ากินมาก
บะหมี่หมูแดงเมื่อกี้กินข้าวหมูแดงค่ะนี่บะหมี่หมูแดง อร่อย โอเค ใครอยู่ใกล้ๆก็มาแวะอุดหนุนได้นะคะ
กินช็อกโก้
ที่คาวากุจิคาวากุจิไซตามะนะคะ
ร้านรักดี
ร้านรักดีไทยรักดีนะคะ เชิญได้นะคะ โอเคค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กุ้ง อ่ะ กินที่หน้าร้านได้นะคะいいよ。
なんか斜めっぽくないこれ。
いいよ、大丈夫。食べてみ。
อร่อยไหม
โอ้ อือหือどうですか
รู้สึก
อร่อยไหมคะ อร่อยครับ มันชอบกินต้มยำกุ้งพี่ออย
อืม
ข้าวมันไก่นะคะ เพื่อน
ไปนี่
เทใส่เลย เดี๋ยว
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม อันไหนอันน้ำจิ้มไหมอันไหนน้ำจิ้ม
นี่แบบเก่าอันนี้แบบหวานนี่แบบไม่หวาน
อ๋อ ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ <laughs> เขานั่งกินหน้าร้านได้นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
น่ากินอ่ะ ได้ฟิลบรรยากาศ
อืมนั่งกินข้างทาง
ร้านข้างทางเออ อันนี้ข้างถนนนะคะ เหมือนบ้านเรา <laughs> กินบรรยากาศข้างทาง ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มาแล้วค่ะมาข้าวหมูแดง
โอ้อาริกาโตโกไซมัส
โอ้โอ้ มัน
นี่ข้าวหมูแดงมาแล้ว
พื้นที่มัน พื้นที่มันนั่นนะ
คือแบบได้ได้อรรถรสอ่ะ
ดูปาก
ปากแดงใช่ไหม อืม
อร่อยไหม
ว้าว
เป็นไงบ้างรสชาติ
เดี๋ยว อร่อยเดี๋ยวรอ
เหมือนกินเมืองไทยไหม
คืออยู่ อร่อยค่ะ
ลูกค้า วี ไอ พี นั่งข้างทางเลย
นั่งหน้าร้านเลย อืม ลอง
ลองชิมนี่ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงก็น่ากินนะ
食べる食べるいいよいいよ
ไปเต้
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใส่ในจานนะคะ แต่ว่าเขาขายเขาขายเป็นอันเป็นกล่องนะคะ
กล่อง
เป็น
กล่อง
โตนะคะ
กล่องละห้าร้อยเยน
กล่องละห้าร้อยเยน สามกล่องหนึ่งพันเยนนะคะ สองกล่องแปดร้อยเยนอ่ะเออ
ตามราคาเนี่ย
ตามราคาโคตรถูกเลยอ่ะ ข้าวหมูแดง
เป็นไงบ้างรสชาติข้าวหมูแดง
อร่อยค่ะ ได้อยู่ ข้าวก็อร่อยอ่ะ
อืม
ข้าวอร่อย
ข้าวไทยเปล่า
ข้าวไทยข้าวไทย
ข้าวไทยผสมข้าวญี่ปุ่นเนาะมันจะออกนุ่มๆหอม
ใช่ ใช่ ข้าวไทยผสมญี่ปุ่น ถ้าข้าวไทยอย่างเดียวมันจะไอ้นั่นมันจะแข็งๆ
ๆแข็งๆหน่อย
มันจะหยาบๆ
อืม
แต่ว่าใส่ข้าวญี่ปุ่นมันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนอะ
อืม
อร่อย นุ่มด้วย กินไหม
อืม ไหนชิมข้าวหมูแดงหน่อยสิ
เดี๋ยวเราจะชิมเมนูอื่นด้วย เดี๋ยวรอลูกค้าเขาซื้อกันหมดก่อน
ลูกค้ากำลังเต็ม
ลูกค้ากำลังต่อแถวกันซื้อนะคะ
อืมอร่อยหอม
ใช่ไหม
อืม หมูนุ่มด้วย
คุ้มอยู่นะเนี่ย มากินอย่างเงี้ย
ห้าร้อยเยน ราคาอิ่มเลย
ซื้อสอง ซื้อกล่องเดียวนี่คืออิ่มเลยอะ ใช่ไหมห้าร้อยเยนนี่คืออิ่มเลยนะ
อืม
แต่ถ้าใครแบบกินจุอย่างเงี้ย สามกล่อง สามกล่องพันเดียว สามกล่องพันเยน
อืม
ถึงกับคุ้มเลยนะ หนึ่งวันพันเยนก็โอเคอยู่นะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ข้าวอย่างเงี้ย
คุ้ม
คุ้มอะ กับเศรษฐกิจแบบเนี้ยเนาะ กับยุคอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเอกิ สถานีอะไรอะ เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านก่อน <laughs> วันนี้ขับรถมาไม่ได้คือไม่นั่งนั่งรถไฟมา
มา
พี่ออยใกล้สถานีอะไรอะ
เข้าไปกินไงตรงนี้
อ๋อ คาวาคาวากิเหรอ เอคั่วกิ้ง
เดินมาได้นะเดินมาแป๊บเดียว
ใส่เสื้อสีเลย
หอมไหม
อืมหอม
จิ้มหน่อยคั่วกลิ้งหมูนะคะคั่วกลิ้งหมู
ไก่
ฮะไก่เหรอ
ไก่ไก่
เอาเมื่อกี้บอกว่าคั่วกลิ้งหมูไม่ใช่คั่วกลิ้งไก่เหรอ
มีหนังไก่ด้วยไก่หรือเปล่า
เอาเหรอ เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อยากให้เราพาไปเที่ยวไหน อยากรู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่น คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อยากเที่ยวตามประสามอสคุง Channel ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ